ไลฟ์สดไลฟ์สดเราถ่าย
มารับแล้วครับ เท้าช้างเอาไปใส่เจ้าก้านกล้วยครับ เอาใส่คันนี้ไปเลยฝาคันนี้ไปเลย
ตามก่อนตามก่อนตามนิดนึงแล้วค่อยเดินหน้า ไปลงไป ตามไป เดี๋ยว ตาม
โอ้ อู้หนักพอสมควรนะเนี่ย เดี๋ยวพอเอาตัวนี้ขึ้นก็จะมีปั๊มนะครับเอาปั๊มไปด้วย ปั๊มก็แล้วก็ราวสแตนเลสนะครับ อุตส่าห์ ขับ ทะลุเข้ามาข้างหลังเลยก่อนจะมาได้รถเยอะมาก โอ้เชียงกงนี่ขายของดีนะโอ้ มนุษย์ล่องหน ไม่ต้องเอาล่องเอาโดนๆ <laughs> ไปหาปั๊มเบอร์52ให้เด้อ เฮ้ยไม่ เด็กปั๊มไม่ได้ โอ้ไม่ได้ปิดฝาถังเลย ชิบหายเลยวะ ไม่ได้ปิดฝาถังให้ไหมโอ้เดี๋ยวครับ ตายแล้ว
รั่วเลยไปพร้อมวะ
ฮะ
รั่วไปพร้อมวะ
เอาไปครับ เอารั้วสแตนเลสมาด้วยครับ หนักอยู่เด้นั่น เอาไปใส่เจ้าก้านกล้วยโอ้ขนไปใส่เจ้าก้านกล้วยแต่รถยังไม่เสร็จเลย ขนอย่างเดียวอ๋อไม่ อันเนี้ยกลายเป็นที่วางของเต็มเลย เฮ้ยป้าป๋าแพ้คอนโทรลน่ะ
ไอเอ็มเอ็มดูไอ้แกไอ้คนโทษนี่เอ็ม
ของผมมันเป็นแจ็คช่องครับ เอาอันขาเขียนนี่แม่นแจ็คช่อง
สองบอก control มันก็มีอยู่แล้วนี่ control มันก็มี control อยู่แล้วแม่น
เอาออกตัวเนาะเอาใส่เป็นรีโมทนะ
ที่หมดก็เอาเป็นหนังสี่พวกง่ายๆเลยวะ
ยังไงเนี่ย
เนี่ย
หัวมันคืออะไร
หาตัวน้อยด้วยหาตัวน้อยด้วย เอาดูดิคุมาสวยๆนี่เล็กแรกนี่เนี่ย
เอาที่สวยนะจ๊ะ
ตัวนี้สามช่องอ่ะสามช่อง
สามช่องไฟฟ้าเอามี control นะมึงดี
มันบ่มีสิ มีเป็นพวกที่ทางเส้นยังสิแพง
สามช่องไฟฟ้าคือยังอยู่รถลานี่ไหม
ได้ละ
ไอ้ที่ทั้งมีโยกทั้งมีสลีน้อยพร้อม
ไปแปลงเอาบ่ จะ ว่ามันแบบนี้มันจะเป็นไฟฟ้าไงเอ็ม อย่างนี้นะไปไหน อย่างนี้ก็ได้ไหมเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ยไปแปลงก็ได้เนี่ย
นั่นลาเห็นแล้วนั่น นั่นดูทั้งเทิงนั่น
เอาดูอันนั้นอันบนมาดิอันบนมา
เออทั้งเทิงทั้งเทิงนั่น
เอาอันบนมาดิ
มีคันโยกเจเดียอยู่นั่น
ว่าแม่นอันนั้นว่าแม่นเป็นธรรมดา
อันดำๆไหมแล้วมีสันน้อยพร้อม
อันนั้นเป็นโฟกิฟซื้อๆ
ไอ้ใบเบิ้งเจ้าบาทดูทั้งเทิงอันขาวๆนั่น
อันบนอันบน
เออบนๆน่ะนั่นแหละ มันมีสลีน้อยพร้อมมันบ่แม่นมันใส่ไฟฟ้าน้ำหรอกก็ใส่แม่นนวลน้ำบ่
โอ้
เออน่ะ
ได้ปะ
แม่น บัดคู่เหลือแต่พัดลมนี่ตัวนี้
อันนี้เป็นฟุกลีฟมันสิบ่ได้เป็นสัมผัสซื้อๆหวะ
อ๋อ
เป็นกระติกติ๊กซื้อๆนะ
ติ๊กติ๊กซื่อ
สวิต เออ
เป็นคำสั่งไฟฟ้าซื่อๆ
แมน
เป็นสวิตช์อันนี้ซื่อๆ
ไอ้ ดูครับ
เดี๋ยวลองหาดูกันครับต้องมีสักตัวแหละที่มี
ครับ
ที่เป็นไฟฟ้า
ฝาหน้าเมียตัวนี้มีเลยครับผมมีแต่ของว่าง
หาให้ได้นะครับ
ผมจะไปถามมัน ไอ้พวกนี้เป็นตรงว่า หน้าย้อยครับ คงไม่มีของเลยเนี่ย
ของดีอีหลีมันอยู่ทางหลังผมนี่แต่ว่ามันหัง อยู่ มาหลายปีแล้ว ของดีอีหลีอยู่ข้างล่างแต่มันอยู่มาหลายปีแล้ว
โอ้ยมันไม่ได้ซื้อซุ้มเขามันไม่ได้ออก
นี่เด้ตัวนี้เด้บ่แม่นติ
อันนี้ธรรมดา
ฮะ
เป็นธรรมดา
อ๋อมันมีเซลลูน้อยข้างหลัง
แมน
เนี่ยของผมอยู่รถผมรุ่นเนี่ยแต่เป็นเซลลูน้อยอยู่ข้างหลัง
มันบ่มี แต่ยังสี่ไว้แปลงเขาก็แปลงได้เนี่ยนะน้ำลูกน้องคอยเนี่ย
เนี่ย
เอ
ง่ายๆเนี่ย
อเขาก็นี่ละ แปลงเอา เนี่ยไปบ่แต่เขาก็แปลงนี่แหละเขาไป แถวนครปฐมนะเอาไปแปลง เป็นไซโลสไลด์อ่ะ
ครับ ไปแปลง
เมียน
มันแยกได้เป็นสองอันบนต้น
ได้หมดแล้วครับ
เอาปะนี่ผู้สร้างร้อยเขาอยากได้หลายๆเห็นได้เขาสิได้ฮะนี่แบบนี้สองช่อง เขาอยากได้จัก10 ตัวผลเขาว่า
มันต้องคุยเพราะว่ามันทับอยู่ตอนนี้มันต้องคุยมันมีเวลาเลยจัดไม่อยู่
เขาอยากได้10 ตัวเพราะว่าเขามีรถอันเวทีสองคัน
บ่ มันก็ต้องคุยเนาะเห็นไหม
อะไรอ่ะ
พวกเนี่ย control นะ
สองทาง
เนี่ย control แบบเนี้ย
เดี๋ยวผมเสโทรหาเขาอยู่
ครับ
เดี๋ยว
อันนี้ก็แปลงได้นี่ control ใส่ไฟฟ้า
ให้เฮ็ดคลิปแล้วกัน
control เอาได้หมดเลย
บ่มีตัวหน่อยก็นี่แต่จังสี่บ่มีแต่น้อยๆเท่านี้
น้อยดูเล็กๆนี่เอ็ม
ดูเล็กๆหน่อยน่ารักน่ารัก
ขยับไปได้ปั๊มอ่ะ
จักหลาสิไปใส่ไปหม่องใดน้องบักแง่โลด
โอ้ยไม่ยากหรอก อะไรที่คนไทยทำไม่ได้ มากับใครมาคนเดียว
มากับแฟนนี่นะครับ
โอ้
มันเมื่อยรถที่ แต่ผมนี่ตาปือแล้วนอนแค่2 ชั่วโมงหนึ่ง ใบกระท่อมยำหัวต้นมันกับอยู่เด้อนี่
เฮ็ดกินไรมันเย็นนะ
บ่ได้ยำเมื่อเที่ยดอกบ่ซื้อ
เดี๋ยววะ น่าจะมีอยู่นะ แต่ยังสี่มันก็สีแพงเนี่ยเป็นเทียนเนี่ยเป็นนี่คนโทษที่แก่มันสีแพง
โดนเนี่ยนะอ๋อซี่แกน
เนี่ย แมนมันสีแพง เนี่ยยังเสีย
ที่ท้ายรูปไปสร้างรอยบางอยู่ตัวนี้
ฮัลโหล มา
จำพ่ออยู่บางคันผมเห็น
ทางไหนครับ
เคนเขาใช้ไฟฟ้าได้น่าจะเป็นพวกนี้แหละ
ได้ โทรหาว่าง
เดี๋ยวเอา คนให้ได้เดี๋ยวกลับมาดูเดี๋ยวไปดูเขาเอาไอ้ราวเลสขึ้นรถก่อน ราวเลสขึ้นรถก่อนนะครับ เอาใส่ตรงไหนล่ะเอาใส่ทั้งกระบะเด้
ใช้ได้ไปที่พอเลย
ทั้งกระบะก็ได้ฮะ สอด
ไปทางล่างว่า
ข้างล่างก็ได้ทั้งกระบะก็ดี
กลับบ้านอะไรนะ
เอาพาดไปสองข้างไปข้างเคียน
แมน
แล้วเสียงมัดไว้
มีแต่คนมาถามว่าโอ้คุณหายไปแล้วผมไปแล้วเนาะ
หายไปแล้วหายท๊อปแท๊ปไปแล้ว6,000เฮ้ยอันนี้ตกลงมาทำไมมันหักตัวนี้ไหมฮอดบ้านเมื่อละนี่ หักแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วนี่ นี่ เล็กข่อยหักแล้ว ถึงบ้านหรือเปล่าเนาะนี่ มีตัวเชื่อมบ่เนาะนี่ บ่มีมอเตอร์ไซค์ห่างจะขั้นไผไปใส่อยู่บ้านเจ้
โอ้ยผมพี่เราได้เลย นี่ก็คือเขามาอย่างนี้
มอไซค์ไฟฟ้าญี่ปุ่นบ่มีติ
มีอยู่แล้วคนเตือมันทำงานบ่ได้ อยู่ข้างใน
เอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ให้คลิปอยู่ จะเอาไว้ให้เขาก็ได้ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดู ขาไปดูเครน control เครน
แตกป่ะเนี่ย แตกป่ะล่ะ
control เครนครับ
ท็อปท็อปสิได้ท็อปนี่ท็อปท็อป
ครับ
นี่นี่ไง แต่ยังสี่มีหลายตัวอยู่นี่ยังเสีย แต่ตัวนี้ได้สามตัวพอดีตัวถอดทิมได้เนี่ยได้สามตัว
ตัวนั้นมีนี่อีกนี่อันนี้อัน
ก็จะแบบนี้มีหลายตัวอยู่
มีตัวเน่า เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปสร้างรอยเบิ้ง
เออ
ใช้ตัวไหนไฟ
ตัวล่างก็แม่นตัวล่างแม่นหมดละ
โอ้เนี่ย โอ้
เขาแปลงได้หมดวันญี่ปุ่นใส่ไฟฟ้าเหมือนละใส่วีบงวิซอ นี่ก็แม่นไหมงกงกเงี้ยอยู่นี่แม่นหมดเลย แล้วคุณงาม
ลาว่าคนไปคนมาเห็นบักงามๆอยู่ทางล่างนี่แหละ
ล่างหลายคน
เครื่องยามันลวนทับตีนเนี่ยเกือบรองเท้ากับบ่ได้ใส่
ระวัง
เดี๋ยวลองโทรหาช่างร้อยดูก่อนครับว่าแบบไหนมันใช้ได้